มา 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 ผู้ใดหิวมา มีของแซ่บมาให้กินเว้ย
อีหยังน้อ มันคือเป็นตาแซ่บแท้วะ
รสชาติใหม่แซ่บแท้ เป็นจั่งใด
อร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ คือมีห่อเดียวพ่อ
มีหลายห่ออยู่ ให้ซิมเบิ่งซื่อ
โพนี่แบ่งกูนำเด้อ อย่ากินหมดเด้นี่
ได้เลยพี่ป๊อบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีอีกบ่ ไปหามาอีกแม่พ่อ
มีอยู่ ให้ซิมรสปูอัดเบิ่งซะก่อน
โพนี่ มึงเข้าใจคำว่าซิมบ่เดี๋ยวนี้แหม พ่อเจ้าสิไปไส
สิไปเฮ็ดงาน
เทข้าวให้ก่อน
เทข้าวหยังอีก
เทให้นี่ด้วย
หือ มึงยังสิกินอีกอยู่บ่ ฮะ
อะไรพี่ป๊อบ
กูบ่แบ่งให้กูกิน
เอ้า บักอันนี้แหม มึงไปตีน้องให้หยังล่ะ
ข่อยสูนเนาะ มันกินมูซี่หมดผู้เดียวมื้อวานนี่
มูซี่หยังอีก
อาหารแมวเปียกมูซี่ รสปูอัดมื้อวานนี่แหม
โอ้ เออ เดี๋ยวให้กินอีกดอก
มูชี่ต่างหาก
มูซี่กูเว้าถืกแล้วตั๊ว
มูชี่ ไม่ใช่มูซี่
เซาๆ อย่าเถียงกัน เดี๋ยวสิหาให้กินดอก
เร็วๆ แน่ เป็นหยังพ่อ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
หาบ่เห็นวะ บ่แม่นหมดแล้วบ่
ห่วย อย่าว่าหมดเถาะ นี่ๆๆ ฟ้าวมาเร็วๆ
หมดแล้วนี่
เอามา ไปหาซื้อมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย เว้าเล่นซื่อๆ ดอก
อย่ามาหล่อแหล่ได้ ฟ้าวมา
นี่ไง อาหารเปียกแมว Moochie ทำจากเนื้อทูน่าแท้ๆ ไม่ใส่เกลือและสารกันบูด
บักป๊อบมักหลาย
เออ ซองนี่ล่ะ ข่อยจำได้มื้อวานนี่ ฟ้าวแกะเร็วๆ
นั่นละ ได้กินของดีๆ เราจะพากันไปหากินแมงสงแมงสาบ เข้าใจบ่
เข้าใจแล้วค่ะ
โพนี่อย่าเพิ่งกิน
มีอะไรเหรอพี่ป๊อบ
กูว่าแม่นอีพ่อนี่น่ะ แม่นบ่น่ะ
ไม่ใช่หรอก
แล้วจอบเบิ่งนี่น่ะ
เล่นต่อดีกว่า อะ ชึบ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 
โอ้ อย่าเพิ่งเฮ็ด อีพ่อสิเห็น
พากันเฮ็ดหยัง บอกแล้วแม่นบ่ว่าห้ามกินขี้เกียจ ห้ามกินแมงสาบ
แมงสาบอยู่ไส บ่แม่น โพนี่เลือดเลย เดี๋ยวเราสิเห็น
หยุด มึงจะบอกน้องกินจั่งใด
ตั๊กแตนซื่อ
ๆ ตั๊กแตนก็บ่ให้กินนี้
มันว่ามันกินมูซี่บ่อิ่มเนาะ
หนีเด้อ มันสิกินหลายแท้
ใส่มาเบิ่งดูตั๊กแตนน่ะ
ถ้าไม่เทมูชี่ให้ก็เอาตั๊กแตนมา
กินไม่ได้
นี่จะกินเอามานี่เลย
โพนี่จะกินทุกอย่างไม่ได้นะลูก
Moochie มิตตี้ เหมาะสำหรับแมวสูงวัยและแมวโตเต็มวัย โปรตีนสูง โซเดียมต่ำ ทำจากทูน่าแท้ อร่อยถูกใจเจ้านายไม่ซ้ำวัน
พ่อ มูซี่มาให้กินอีกแน่
หมดแล้ว
หมดแล้วยัง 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 เอามา
โอ้ย
เร็ว หิวแล้วเนี่ย
โอ้ย ขู่อยู่ขู่กินแท้เดี๋ยวนี้แหม